สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอีสานอยู่สิงค์ค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวนอกเมืองสิงคโปร์กันนะคะ ก่อนอื่นขอกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอีสานอยู่สิงห์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ออกมานอกเมืองแล้วนะคะ ต้นไม้ริมทางเยอะแยะไปหมดเลย เขียวขจีค่ะ ตึกรามบ้านช่องตอนนี้หายไปแล้วนะคะ เราจะไปตกกุ้งกันค่ะทุกท่าน นอกเมืองก็มีไฟแดงด้วยนะคะทุกท่าน ดูถนนค่ะ ช่วงนี้จะกว้างขึ้นนะคะ ไม่เหมือนอยู่ในเมืองค่ะ แล้วรอบสองข้างทางดูเหมือนจะเป็นฟาร์มนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ฟาร์มตกกุ้งนะคะ ทุกท่านชื่อว่า Prawning at อาหัว Fishing นะคะ จะเป็นฟาร์มส่วนบุคคลนะคะ ถนนเส้นนี้ค่อนข้างจะแคบ แต่ต้นไม้ข้างทางร่มรื่นค่ะ เหมาะสำหรับทุกท่านที่ชอบธรรมชาตินะคะ อาจจะพาบุตรหลานของท่านมาเที่ยวชมธรรมชาติได้ค่ะ ผู้คนก็ยังเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าดูแล้วรู้สึกจะเปลี่ยวๆ แต่ก็ยังมีรถราวิ่งกันนะคะ ฝนรินรินมานิดนึงค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปนะคะ ที่ฟาร์มตกกุ้งค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกท่าน ตรงนี้จะเป็นรีสอร์ทด้วยนะคะ ดูแล้วถ้าไม่ติดโควิดนี่ผู้คนคงจะคึกคักค่ะทุกท่านคะ มีฟาร์มนกด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน มีต้นมะพร้าวด้วย โอ้โห ผักเยอะแยะเลยค่ะ มีต้นมะละกอด้วย ต้นตะไคร้ กระเพรา อันนี้ต้นสะเดาค่ะทุกท่านคะต้นสะเดา ต้นฝรั่ง โหข้างในมีมะละกอด้วยค่ะ มีมะละกอเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ต้นผักปังพี่น้อง ผักปังบ้านเฮา ต้นบักฮุงโอ้ยบักฮุงหลายแห้ง อันนี้อะไรนี่ ถั่วพู โอ้ถั่วพูก็มี ต้นผักกระเดาต้นบักใหญ่หนึ่งผักอีหุ่มค่ะมารุมค่ะทุกท่านค่ะโอ้ยอยากได้ยอดไปขัวใส่ไข่เด้เนาะ มักตะกบก็มี โอ้ทุกท่านมาดูนกกันนะคะอันนี้เป็นสวนนกค่ะตรงนี้เป็นสวนนกนะคะ ค่ะถึงแล้วนะคะฟาร์มตกกุ้งมาดูกัน นกเยอะแยะเลยที่นี่ก็ นกเต้นระบำค่ะทุกท่านค่ะ น่ารักมากเลย นี่สีเขียว นกแก้วเนาะ ตรงนี้เป็นเบ็ดนะคะเป็นเบ็ดตกกุ้งอะค่ะทุกท่านคะ คันเบ็ดนะคะมันคันไม่ใหญ่นะคะเล็กๆแล้วก็จะมีตะข่ายให้สำหรับเวลาเราตกกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเหยื่อค่ะ เหยื่อตกกุ้งนะคะทุกท่านคะ ไม่ได้ตกหรอกค่ะทุกท่านที่นั่งเต็มค่ะคงต้องไปต่อนะคะ ยานม้าค่ะทุกท่านคะ ม้าจากฟาร์มกุ้งนะคะ ถึงแล้วค่ะแห่งที่สองนะคะ บอลิวูดเวจจี้ค่ะ ผู้ก่อตั้งบอลิวูดเวจจี้ก็คือคุณไอวี่ซิงลิมนะคะ เป็นฟาร์มออร์แกนิก เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้การทำฟาร์มแบบกลุ่มและแบบออร์แกนิก ตั้งอยู่ในเขตคันจีทางตะวันออกเฉียงเหนือของสิงคโปร์ ศูนย์แห่งนี้เปิดตัวในปี 2000 โดยคุณไอวี่ซิงลิมนะคะ และสามีของเธอค่ะ ก่อนอื่นต้องเช็คอินก่อนนะคะ เช็คอินวัด ประหลอดวัดไข้ก่อนนะคะ ข้างในก็จะตกแต่งด้วย สิ่งที่เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมสวนก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาทาน ขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ลืมบอกทุกท่านไปว่าครัวที่นี่ปิด 5 โมงเย็นนะคะ เพราะนั้น ต้องรีบมานิดนึงค่ะ อันนี้ดอกชบาเนาะ ดูแล้วต้นไม้แถวนี้ที่นี่นะคะ จะเหมือนเมืองไทยเลยค่ะ อันนี้ต้นอะไรเนาะ ลูกอะไรเนาะนี่ ถ้าท่านไหนทราบคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้มาบอกด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ อันนี้ต้นยอค่ะทุกท่านค่ะ ลูกยอนะคะ ข้างในน่าจะเป็นตะลิงปิง ตรงนี้เป็นพวงชมพูค่ะทุกท่านค่ะ สวยทีเดียวค่ะ พวงชมพูค่ะ เป็นดอกไม้ที่สีสวย แต่จะมีดอกขนาดเล็กกลีบขนาดเล็ก ดิฉันเคยทำ จาก กระดาษนะคะ ตอนที่เรียนอยู่ปวช.ที่ อาชีวะ อุบลนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้หอมค่ะทุกท่านคะ เตย เตย ป้า เตย เตย คือหอดหมอพัดได้เนาะ เฮ็ดขนมเนาะ นี่กล้วยค่ะ กล้วย ก็จะแยกเป็นแต่ละชนิดแต่ละประเภทเขาก็จะมีชื่อให้ค่ะ อันนี้ดอกอันหยังนี่ อันนี้เป็นมันค่ะ มัน สวีทโพเทโต้นะคะ มันแก้วแต่ละชนิดพี่น้อง แต่ละชนิดแต่ละอย่างใบก็จะไม่เหมือนกัน ข้างบนนี่เป็นบักบวบ ข้างบักบวบค่ะ แต่ว่าบ่เห็นหน่วยมันเลย อันนี้เป็นมังคุดนะคะทุกท่าน พืชพันธุ์ จะเหมือนกันกับ ประเทศไทยเลยนะคะ ภาคใต้ของไทยค่ะ และก็ในประเทศไทยเรา เพราะว่าเรามีอากาศที่คล้ายกันเนาะ อันนี้เป็นบักน้ำได้นี่ อัญชันค่ะ ต้นนี้มะกอกน้ำค่ะทุกท่านคะ มะกอกกินส้มอ่ะนะ ก็ยังเป็นมังคุดอยู่นะคะ ข้างในมะเฟืองค่ะทุกท่านคะ ต้นมะเฟืองค่ะ แล้วก็ลำไย อันนี้จักต้นหยัง แต่ตรงนี้ค่ะ พิเศษสุดเลยค่ะทุกท่านคะ บักขามป้อมค่ะ มะขามป้อมบ้านเราก็ยังหายากตอนนี้ คันบ่เข้าป่าอีหลีก็จะบ่เห็นเลยนี่บักขามป้อมนี่ อันนี้ต้นกกเนาะ ต้นกก ต้น ลีลาวดี นี่ตะลิงปิงแน่นอน นี่ใบอันนี้เขาเอิ้นว่าใบหยังหึ ไว้กินกับลาบนั่นนะ แล้วก็มีพลูด้วยค่ะ พลูเคี้ยวหมาก เอ้า อันนี้บักยางเด้ค่ะนี่ บักยางหน่วยสีม่วงๆบ้านเฮานะ ภาคเหนือเขาเรียกอะไรนะ ลูกนมเหรอ อันนี้ต้นเล็บมือนางค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในสวนแห่งนี้ก็มีที่สวยๆนะคะ อยู่ตรงท้ายไร่ค่ะ มีพันไม้เยอะแยะไปหมดเลย น่าสนใจมากเลยนะคะ ร่มรื่นสวยงามเลยทีเดียวค่ะ หากทุกท่านสนใจนะคะ เรียนเชิญค่ะ ไม่ไกลนะคะ เดินเหนื่อยก็มาหาอะไรกินนะคะ ลืมบอกทุกท่านไปว่าครัวเขาจะปิดประมาณ 5 โมงนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะทานอาหารต้องมาเร็วนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะกลับนะคะ ทางออกก็จะต้องผ่าน ด่านของที่ระลึกนะคะ ของพวกนี้ก็จะเป็นของที่ได้จากฟาร์มของเขานั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นออร์แกนิกนะคะ แต่ราคา ถ้าเปรียบเทียบกับ NTUC ก็สูงพอสมควร ก็สูงกว่านะคะ มีเมล็ดพันธุ์พืชด้วยนะคะ อันนี้เป็นใบหูเสือด้วยนี่พี่น้อง ต้นฝาย อันนี้มันแก้ว อันนี้พวงชมพู่ค่ะ พริกก็มีนะคะ คือเขาก็จะทำใส่กระถางไว้ขายให้นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจวิถีธรรมชาตินะคะ ขอเชิญมาที่นี่นะคะ สำหรับวันนี้ค่ำแล้วนะคะ ก็ขอกราบลาทุกท่านนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye. Thank you.